โครงการรถไฟความเร็วสูงในไทย หรือ Thailand High Speed Rail Project นับเป็นโครงการเมกะโปรเจกต์ของประเทศ ในการก่อสร้างระบบรถไฟความเร็วสูง มีวัตถุประสงค์ในการพัฒนาเศรษฐกิจและเชื่อมโยงตลาดการค้า ระหว่างกลุ่มประเทศแถบลุ่มแม่น้ำโขง เนื่องจากไทยถือเป็นศูนย์กลางของอินโดจีน มีเป้าหมายในการก่อสร้างให้ครอบคลุมทุกภูมิภาคของประเทศ รวม สี่ เส้นทาง ได้แก่ เส้นทางสายเหนือ สายตะวันออก สายตะวันออกเฉียงเหนือ และสายใต้ โดยมีแผนการดำเนินงานแบ่งออกเป็น สาม ระยะ คือ ระยะเร่งด่วน ระยะกลาง และระยะยาว เส้นทางในระยะเร่งด่วน ได้แก่ เส้นทางช่วงกรุงเทพมหานคร นครราชสีมา ช่วงดอนเมือง สุวรรณภูมิ อู่ตะเภา ระยอง ช่วงกรุงเทพมหานคร พิษณุโลก และช่วง